ผมขอโอกาสเพียง 2 ปี 9 เดือน ในการพิสูจน์ว่าพิษณุโลกของเราจะสามารถเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ ผมจเด็ศ จันทรา ผู้สมัครสสพิษณุโลกเบอร์ 2 พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคน ที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกผู้แทนเข้าไปในสภา ผมในฐานะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย ยังขอยืนยันถึงความตั้งใจเดิมที่จะเข้าไปในสภา เพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวพิษณุโลก ผมพร้อมทำงานทันที เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาร่วมกับรัฐบาล ไม่ให้พ่อแม่พี่น้องต้องรอไปจนถึงปี 2570 ผมพร้อมประสานงานกับทุกฝ่าย เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปได้อย่างรวดเร็วที่สุด ตามกรอบนโยบายเร่งด่วนของท่านนายกแพทองธาร ผมพร้อมเปลี่ยนแปลงบ้านของเรา ดึงศักยภาพที่มีออกมา เพื่อปลุกยักษ์หลับ ยกระดับพิษณุโลกอีกครั้ง หากได้เข้าไปในสภา ผมพร้อมจะประสานและผลักดันใน 4 เรื่องเร่งด่วน 1. ประสานจัดการปัญหาขยะในพิษณุโลก พร้อมผลักดันการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน 2. ลดจำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนนตามแยกต่างๆ 3. แก้ไขปัญหาการจราจรแออัดของพิษณุโลกในช่วงเวลาเร่งด่วน ลดความแออัดของทางหลักผลักดันทางรอง 4. สนับสนุนสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องอสม.พรุ่งนี้ในวันที่ 15 กันยายน ผมขอเชิญชวนทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่มี ใช้ปลายปากกา ส่งจเด็ศ จันทราเบอร์ 2 เข้าสภาในฐานะสสฝั่งรัฐบาล ผมขอโอกาสเพียง 2 ปี 9 เดือน ในการพิสูจน์ว่าพิษณุโลกของเราจะสามารถเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหน และเราจะเดินหน้าพัฒนาพิษณุโลกไปด้วยกัน